สวัสดีครับ ช่างแจ็ค JA Air Car Service ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้พามาชม Mazda CX3 นะครับเข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น เย็นไม่เท่ากัน เย็นฝั่งแต่คนขับนะครับฝั่งคนนั่งเนี่ยไม่เย็นเลย ตอนนี้ตรวจเช็คอยู่นะครับ ก่อนทำงาน คอมแอร์มีเสียงนิดหน่อยนะครับ คาดว่าเนื่องจากน้ำยาแอร์ขาดก็เลยทำให้มีเสียง ภายนอกไม่มีจุดรั่วครับ แต่ว่าน้ำยาแอร์ขาดหายนะครับ แรงดัน ด้าน high เนี่ยครับ อยู่ประมาณ 150 เอง ซึ่งมันต่ำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้าน low ก็อยู่ประมาณ 20 กว่าๆครับผม อันนี้เป็น
อร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพร้าวน้ำตาล
เรือนไมล์นะครับ ตอนนี้
ธรรมชาติราม
ลูกค้าใช้ประมาณ 180,000 กิโลครับผม แล้วก็ความเย็นเนี่ยฝั่งคนขับครับประมาณ 22 องศา ฝั่งนี้ 29 องศาครับตรงกลาง ส่วนด้านซ้ายนี่ไม่ต้องพูดเลยครับ น่าจะ น้อยมากครับ เพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะ ถูกบังคับให้ฝั่งคนขับ เย็นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อภายในกันครับ แล้วมาดูกันอีกรอบนะครับ รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับ Mazda CX3 หรือเหมือนกับ Mazda 2 Skyactiv ครับ จะออกทางด้านล่างนี้นะครับ ไม่ต้องยกทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับแค่ด้านล่างด้านเดียว แล้วก็นี่เป็นสภาพของตู้แอร์นะครับ รั่วชัดเจนสกปรกมาก นี่ครับ เห็นไหมเละเลย ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเคยล้างแอร์มาบ้างหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เละเหมือนกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดชุดนี้ แล้วก็รอตู้แอร์ใหม่มานะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบครับ Mazda CX3 ครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แท้นะครับผม ตัวนี้ใช้ part เดียวกับ Mazda 2 Skyactiv เป็นของแท้ Mazda นะครับ รับประกัน 1 ปี ก็เปลี่ยนกรองฟิลเตอร์ Air Protech นะครับ ชดเชยน้ำมันคอม เดี๋ยวเรา ไปดูชุดเปลือกตู้ครับ ตรงนี้เป็นชุดเปลือกตู้นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวตากแดดไว้สักพักหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Mazda CX3 เติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 420 กรัมครับ บวกลบนิดหน่อย ตามสเปคโรงงานเลยนะครับผม อันนี้เป็นแรงดันนะครับ ด้าน low อยู่ประมาณ 30 กว่าๆครับ ด้าน high อยู่ประมาณ 200 ตอนนี้แอร์ตัดต่อปกติแล้วนะครับ เสียงคอมแอร์นี่เงียบไปเลยนะครับ พอน้ำยาแอร์เต็ม เดี๋ยวเราไปดูความเย็นครับ ด้านในประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผม สวยงามนะครับเหมือนเดิม แล้วก็ความเย็นตอนนี้ครับ อยู่ประมาณ 8 องศานะครับ วัดช่องลมเหมือนเดิม โอเค จบส่งงานได้ครับ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้ครับ ช่างแจ็ค 0871098499 วันนี้สวัสดีครับ